Civic FD ปัญหาเรื่องใช้แก๊สจนเครื่องเริ่มไม่ไหวแล้ว จาก K20Z เป็น K24 มาดูกันแล้วกันว่าจะเฟี้ยวเงาะขนาดไหนครับ รถคันนี้ LPG มาตลอดเลยนะ แล้วเครื่องตัวเก่าเนี่ยค่อนข้างหลวมแล้วนะครับ แล้วก็กำลังอัดน้อยลง สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือจะเป็นหูแท่นเครื่องของฝั่งด้านขวา แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลยนะ แล้วก็สามารถยก short block ขึ้นไปได้เลย งบประมาณนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับที่เป็นคอนเทนต์ Civic FD จาก K20 เป็น K24 เนี่ยมันดียังไงนะฮะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้น้องใช้แก๊สมาตลอดนะครับรถคันนี้ LPG มาตลอดเลยนะแล้วเครื่องตัวเก่าเนี่ยค่อนข้างหลวมแล้วนะครับแล้วก็ซีลรอบๆตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำมันเยิ้มเยอะมากพอสมควรกำลังอัดน้อยลง ขับขี่ไม่สนุก แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างเลยปัจจัยในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับก็เลยเสนอว่า K24 ไหมงบประมาณแค่ประมาณ 50,000 เองเอาไหมเอาเลยพี่จอดเลยงั้นทำเลยทำเลย ใช้เวลาประมาณ 3-7 วันเท่านั้นนะครับผมในการทำนะเดี๋ยวเราคอยติดตามชมเอาแล้วกันว่ามันดียังไงแล้วใส่เครื่อง K24 เนี่ยกินน้ำมันจริงไหมเดี๋ยวรอชมท้ายคลิปเอาแล้วกัน ผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ มาอัปเดตกันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะต้องบอกเลยว่ารถเสร็จแล้วหลังจากที่เปลี่ยนท่อนตรงใน Body FD เครื่อง 2000 เป็น 2004 ก็จาก K20Z เป็น K24 นั่นเองสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือจะเป็นหูแท่นเครื่องอย่างของฝั่งด้านขวาแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลยนะแล้วก็สามารถยก short block ขึ้นไปได้เลยงบประมาณนะครับคร่าวๆเลยคันนี้ประมาณ 50,000 บวกลบนะครับอยู่ที่อุปกรณ์รอบข้างว่าในตัวรถเนี่ยโอเคอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นคันนี้เนี่ยแท่นเครื่องอะ เละมาทุกตัวเลยทั้ง4ตัวนะครับผม ส่วนในเรื่องของความสมบูรณ์ของตัวรถคันนี้เนี่ยผมเองยังมองว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าลูกค้าเดิมเลยใช้แต่แก๊สมาตลอดน้ำมันไม่มีเลยบนหน้าปัดเนี่ยเติมน้ำมันไปอ่ะลูกลอยก็ใช้ไม่ได้นะครับตัววัดอุณหภูมิด้านซ้ายอ่ะก็ไม่มีเม็ดขึ้นมาเลยก็เลยตอนนี้เราจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับจับดูเบื้องต้นนะครับแล้วก็ไปลองขับวิ่งมาแล้วนะครับก็ถือว่าขับใช้งานได้ปกติดีแต่ว่าติดปัญหาในเรื่องของ check engine ยังโชว์อยู่ในเรื่องของออกซิเจนเซนเซอร์ในเรื่องของ traction control นะครับผมในเรื่องของ cruise control ทั่วไป ABS ด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งมันลบไม่ได้นะครับเพราะว่าเบื้องต้นแล้วคิดว่าในส่วนของระบบไฟเนี่ยน่าจะรวนมาตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนแรกที่น้องมาไอ้ไฟพวกนี้มันขึ้นอยู่แล้วแล้วก็พอเราเปลี่ยน short block ขึ้นไปเนี่ยทุกอย่างมันก็คงยังคงเดิมอยู่เหมือนเดิมมันแหละนะฮะยังแก้ปัญหากับมันยังไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ต้องรีบส่งรถให้กับลูกค้าลูกค้าจะต้องรีบเอารถไปทำสีที่อู่นะแจมนะครับเพราะว่าน้องเองเขานัดกับทางอู่นะแจมเอาไว้เราก็เลยต้องทำให้ตรงนี้เบื้องต้นสามารถขับได้ขับเคลื่อนตัวได้ขยับตัวได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จจากน้าแจมแล้วเดี๋ยวกลับมาหาเราอีกทีนึงในเรื่องของไฟหน้าปัดที่มันยังโชว์อยู่เท่านั้นเองประมาณนี้นะก็เบื้องต้นจากงบประมาณนะครับถ้าเกิดรถใครที่เป็น K20Z อยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็น K24 ขับสนุกขึ้นครับ torque เยอะขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมพูดตรงๆนะครับอันนี้คือ K24 ถึงแม้ CC จะเยอะกว่า K20 ก็ตามนะฮะแต่ว่าในเรื่องของ torque เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมาเยอะบวกกับน้ำหนักของตัวถังตัวรถเนี่ย K20Z จริงๆมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า K24 ดีกว่าเท่านั้นเองอย่างที่บอกครับน้องเองก็มองว่าเครื่อง K20 ตัวเก่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วจากที่มาหาเราในวันนั้นก็ตัดสินใจทันทีเลยว่าเปลี่ยนเลยแล้วกันพี่ใช้เวลา1อาทิตย์นะครับจริงๆแล้วมันใช้เวลาเปลี่ยนอ่ะ3วันก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่างานหน้าร้านเรามันก็ค่อนข้างที่จะชุกและชุมมากจริงๆฝากแล้วกันถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดมีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักแล้วกันนะฮะที่เป็นช่างซ่อมรถยนต์นะครับขอรับเพิ่มอีก2คนนะครับขอคนที่พอมีประสบการณ์นิดนึงหรือไม่มีก็ได้นะเอาเป็นว่ามีใจนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสอนเองนะฮะในเรื่องของเนื้องานพวกนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะส่วนสำหรับรถ Civic FD ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะส่งรถเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องทำท่อหายใจตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวออกไปลองขับกัน อีกหนึ่งปัญหาของคันนี้ก็จะเรื่องของ สตาร์ทติดยากด้วยเพราะว่ารถไม่เคยใช้น้ำมันเลย นะครับพอมันไม่เคยใช้น้ำมันปั๊มติ๊กอาจจะตันอ่ะ พวกเขาเรียกว่าอะไรพวกระบบของ กรองน้ำมันเบนซินอะไรพวกนี้ครับก็อาจจะตันได้นะครับเนี่ยมีที่โชว์เด้งขึ้นมานะก็จะเป็นในเรื่องของ VSA กับเครื่องหมายตกกระจาย <laughs> แล้วส่วนไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยเขาไปเปลี่ยนของ Type R มานะครับเนี่ยมันไม่ขึ้นเลย นะ มันไม่ขึ้นเลยซึ่งเกียร์ดีก็กระพริบมันหลายอย่างเลยก็เลยเราดูเบื้องต้นแล้วคือน้องก็ใช้มาระยะใหญ่แล้วพอสมควรนะฮะก็เลยคิดว่า เดี๋ยวให้น้อง ไปทำสีอะไรเรียบร้อยค่อยกลับมานั่งแก้กันใหม่ในเรื่องของไฟหน้าปัดโชว์ต่างๆนะครับผม แหลกหลวมด้วย <laughs> ขับแล้วมันจะวงๆหน่อยพวกแหลกไฟฟ้านะครับของ FD อ่ะถ้าเกิดว่าเสียงไม่ค่อยมีแต่เลี้ยวข้างใดข้างหนึ่งหนักอีกข้างใดข้างหนึ่งเบาเนี่ยอันเนี้ยจะแปลกๆเหมือนกับกระบอกแหลกอะครับกับตัวแกนอะมันสึกแล้วแล้วมันก็หลวมข้างในระบบนะครับขับแล้วมันจะแบบบางที เหมือนเราต้องโยกพวงมาลัยเยอะหน่อยอะไรเงี้ย โหเนี่ยรถสะดุดเลย น้ำมันแน่นอนเคสเนี้ย รอบนี้น้องก็ให้ตัดระบบในส่วนของแก๊สออกไปเลยนะครับผมก็ตัดออกทิ้งออกไปหมดแล้ว นะแต่ว่าระบบอื่นเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อยนะเอาตรง น้องแกอยากจะเอาไปแต่งก่อนก็เอาไปแต่งก่อน อันนี้เกียร์เดินกระตุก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 ไปหมดเลยนะ <laughs> แม่งตัดด้วย รอบมันตัดน่าตั้งแต่ระบบแก๊สนี่แหละที่มีปัญหาตั้งแต่รอบที่แล้วแต่แอร์เย็นครับ แอร์เย็นก็ยังขับสบายๆได้อยู่นะก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของ Civic FD จะเปลี่ยนเครื่องเป็น K24 ก็สามารถใช้ได้เลยนะพวก Pedal Shift พวกนี้จะใช้ได้ปกติทุกอย่างตามหลักแล้วนะไม่นับคันนี้นะเพราะว่าตอนนี้รถยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับผมแล้วก็ระยะเวลาการทำเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 3-7 วันงบประมาณก็ประมาณ 50,000 บวกๆนะครับแล้วแต่ว่าจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมมาไหมในส่วนของตัวรอบข้างของตัวรถด้วย นะก็ประมาณนี้ฝากแล้วกันในส่วนของงาน service ครับผมก็ SQUAD Service Center เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงถึง 1 ทุ่มแล้วก็แนะนำว่าลูกค้านัดวันจองกันเข้ามาก่อนนะฮะประมาณนี้ในทุกช่องทางของเราครับก็สามารถติดต่อ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าจะไวหน่อยก็จะเป็นในส่วนของ Line แอดนะครับผม @squadbkk ติดต่อเข้ามาหรือว่าจะเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ 099-953-5251 หรือ 081-886-4461 ในงานบริการของเรานะครับเครื่องยนต์ช่วงล่างแล้วก็อื่นๆอีกมากมายก็ค่อนข้างที่จะครบที่ SQUAD Service Center เลยนะสนใจอยากจะให้เราดูแลด้านไหนแนะนำว่าติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูละกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ งานตรวจเช็คระยะนะครับก็เราตรวจเช็คให้ฟรีไม่มีค่าบริการเราจะทำใบเสนอราคาออกมาก่อนให้กับลูกค้าตัดสินใจทำประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันสำหรับคอนเทนต์วันนี้ FD ใครที่ใช้อยู่ก็สอบถามกันเข้ามาละกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจาก R18 ไปเป็นเครื่อง K24 ใช้งบอีกเท่าตัวนะครับแสนกว่าบาทนะครับก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับก็ลองเข้าไปตรวจเช็คกันดูเอาละกันนะครับในช่องใหญ่ของเราแล้วก็ฝากละกันครับอย่าลืมไปติดตามใน EP ต่อไปสำหรับรถคันนี้นะครับหลังจากที่ทำสีจากน้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งแก้ในส่วนของปัญหาที่รถยังไม่เต็มร้อยแล้วกันก็ประมาณหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวดูว่าออกมาจะหล่อเหลาขนาดไหนนะครับสำหรับรถคันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับ SQUAD Service Center อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ